ลูกเป็นโรค G6PD เราจะต้องดูแลแบบไหนบ้าง โรค G6PD ก็คือโรคที่เป็นภาวะพร่องเอนไซม์นะคะ G6PD ส่งผลทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเลือดออกง่ายนั่นเองค่ะ ซึ่งโรค G6PD เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์นะคะ สามารถรู้ได้เลยตั้งแต่อยู่โรงพยาบาลอาจจะมีภาวะเหลืองถ้าเหลืองมากๆนานๆหมออาจจะต้องเจาะเลือดหาภาวะตัวนี้นะคะ ว่าพร่องเอนไซม์ G6PD ด้วยหรือเปล่า ถ้าหากโดนวินิจฉัยแล้วนะคะว่าลูกเป็นโรค G6PD โรคนี้จะติดตัวของลูกไปตลอดชีวิตเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณแม่ต้องดูแลให้ดีค่ะ ถ้าเราเลี้ยงลูกด้วยนมแม่นะคะ สิ่งที่เราต้องระมัดระวังมากๆเลย ถ้าลูกกินนมแม่ก็คือเรื่องของอาหารการกิน คุณแม่จะต้องหลีกเลี่ยงประเภทถั่วปากอ้านะคะ หรือว่าถั่วลิสง ยิ่งถั่วปากอ้านะคะ มีผลต่อทารกที่กินนมแม่มากๆเลย แล้วก็เด็กนะคะ ถ้าได้รับวินิจฉัยว่าเป็นโรค G6PD แล้วเนี่ย ก็จะมีบัตรประจำตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเวลาลูกของเราไปติดต่อไปโรงเรียนหรือว่าติดต่อกับใครที่ไหนกันแล้วแต่นะคะ จะต้องให้แสดงบัตรนี้ทันที หรือแม้กระทั่งต้องแจ้งให้คุณครูทราบ เมื่อลูกของเราโตขึ้น เมื่อลูกของเราเข้าโรงเรียนค่ะ สิ่งที่จะทำให้ลูกของเราเกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่ายก็คืออันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการติดเชื้อนะคะ พวกเชื้อไวรัสเชื้อแบคทีเรีย หรือว่าเชื้อโรคอื่นๆเนี่ยส่งผลทำให้เม็ดเลือดแดงของลูกเนี่ยแตกง่าย เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพลูกของเรานะคะ ให้แข็งแรงอยู่เสมอค่ะ สิ่งที่สองนะคะก็คือเรื่องของอาหารค่ะ บอกแล้วนะคะว่าถั่วปากอ้ามีผลทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายสำหรับ ลูกที่เป็นโรค G6PD เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงถั่วปากอ้าแล้วก็ถั่วลิสงนะคะ แล้วก็อาหารประเภทผลไม้ตระกูลเบอร์รี่นะคะ เช่นบลูเบอร์รี่อันนี้ก็มีผลนะคะทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่ายเช่นกันค่ะ ตัวที่3นะคะที่ควรจะหลีกเลี่ยงก็คือพวกสารเคมี เช่นพวกเมนทอลการบูนอันนี้ก็จะมีผลนะถ้าได้กลิ่นส่งผลทำให้เม็ดเลือดแดงแตกง่าย เพราะฉะนั้นควรหลีกเลี่ยงนะคะ แล้วก็ตัวที่5ก็คือเรื่องของยาค่ะ โดยเฉพาะยากลุ่มซัลฟานะมีผลถ้าลูกของเรารับประทานยากลุ่มซัลฟาเข้าไปก็ส่งผลให้เม็ดเลือดแดงแตกง่าย แล้วก็มียาอีกหลายๆตัว ซึ่งคุณหมอหรือว่าเภสัชกรนะคะ จะทราบว่ายากลุ่มไหนที่มีผลกับคนที่เป็นโรค G6PD แล้วควรจะหลีกเลี่ยง เพราะฉะนั้นคุณแม่นะคะสำคัญที่สุดในการดูแลลูกที่เป็นโรค G6PD หลีกเลี่ยงสารเคมี หลีกเลี่ยงยา หลีกเลี่ยงอาหารนะคะ หรือว่าหลีกเลี่ยงการรับเชื้อที่ส่งผลทำให้ลูกของเราเม็ดเลือดแดงแตกง่าย อาการที่ส่งผลนะคะแสดงถึงว่าลูกของเรานะคะเกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่ายเฉียบพลันก็คือ 1 ปัสสาวะเป็นสีโค้กหรือว่าสีเลือดนะคะสีเข้มๆนั่นเองค่ะ อันที่2นะคะคือเด็กมีภาวะซีดลงนะคะจากการเสียเลือดจากการที่เม็ดเลือดแดงแตกนะคะ อันที่3คือผลระบบทางเดินหายใจ หายใจหอบหายใจเร็วนะคะอันเนี้ยแสดงว่าลูกของเราอาจจะ เข้าสู่ภาวะเม็ดเลือดแดงแตกง่ายโดยเฉียบพลัน เพราะฉะนั้นต้องรีบพาลูกพบคุณหมอทันทีค่ะ